ตอนนี้ก็มาจอดรถแวะที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับ เป็นทางผ่านจะไปบ้านจ่าโบนะฮะ อากาศโคตรหนาวเลยอะ ให้ดูวิวครับ นี่เจอต้นซากุระเมืองไทยด้วยนะครับ ดอกพญาเสือโคร่ง สวยไหมล่ะ สีชมพูเต็มต้นเลยนะฮะ โอ้ย แต่เย็นมือมากเลย ออกจากจุดชมวิวกิ่วลมแล้วนะครับ เราก็รีบเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่บ้านจ่าโบนะครับ วันนี้เราจะรีบไปให้ถึงแต่เช้านะครับ เพื่อที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่บ้านจ่าโบกันครับ ระหว่างทางนี่สวยมากๆเลยนะฮะ มีหมอกตลอดทาง ทำให้เรารู้สึกสดชื่น ความง่วงนอนความเหนื่อยล้าหายไปหมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาถึงบ้านจ่าโบแล้วครับ 1,864 โค้ง โอ้โห ทางโหดมาก แต่ก็ คุ้มค่ากับการรอคอยที่ขึ้นมาถึงวันนี้นะฮะ อากาศเย็นสบายมาก แล้วก็หมอกสวยมากๆเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ขับมาตลอดทางก็มีแต่หมอก ฟุ้งแบบโอ้โหอยากจะอยู่ที่นี่นานๆเลยอ่ะ ไม่อยากกลับเลยอะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
แคปชั่นคนก่อนแล้วที่คนตามว่าแล้วแม่ follow มันหายไว้ตรงนี้
ของง่ายแต่ใส่ยาก
นั่นแหละ
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวจาโบนะฮะ
อุณหภูมิปกติ อันนี้มีขาบัตรจ้าที่รักลูกค้าที่รักลูกค้าที่รัก อียะอียะอียะ นี่ครับมันหยิบเอาลูก ไม่ยำ เกือบเลย อันนี้จ้าอันนี้จ้าลูกค้าจ๋า หมายเลข23ค่ะ อารมณ์ดีอารมณ์ดีแล้วถึงนั่นแน่ก็น่าจะให้สั่งให้ด้วย
31
31 บอ
ใช่ครับ
40 บาทค่ะเต้หมายแรก41นะคะ โอเค
ทอนเงินเสร็จแม่ค้าเต้นแถมให้อีกหนึ่งรอบนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านจ่าโบนะครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้านะครับ กินก๋วยเตี๋ยวไม่อะไรหรอกครับแต่ว่ารอคิวนานนิดนึงนะครับผมได้คิวที่31ขับรถมาได้สักพักนึงนะครับก็มาเจอจุดชมวิวปางมะค่าครับเดี๋ยวแวะ ถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นตลาดชุมชน ชาวเขานะครับ มีของขายเต็มเลย นี่เป็นชาวดอยนะ ข้างบนดีกว่า จะได้เห็นวิวสูงๆหลังป้ายโอเค นี่ครับ ภูเขาโอบล้อม180 องศาเลยนะฮะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องทำเวลาเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ
อุณหภูมิปกติ
สวัสดีครับ วันนี้คนไทยเที่ยวฟรีนะครับมีเสียนะ
อ๋อเหรอครับ
ครับเดี๋ยวถ้าเที่ยวเสร็จรบกวนทำแบบสำรวจให้หน่อยนะฮะ
คนไทยเที่ยวฟรี
ครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะ2 วันนะครับ
อ๋อปกติเสียเท่าไหร่ครับ
คนละ20นะฮะ
อ๋อครับครับ
ครับ
อาหารปลาอย่างเดียว
อาหารปลานี่ซื้อตรงนี้เลยป่ะครับ
แล้วแต่นะครับ
ข้างในมีไหมครับ
ข้างในก็มีขาย2 จุด
อ๋อครับครับ เปิดบริการเวลา8โมงเช้าถึง4โมงครึ่งนะครับ ข้างหน้านี่มีดอกไม้สวยมากเลยครับเดี๋ยวดูดอกไม้เลย
ถ่ายไหมอะนะ ถ่ายดอกไม้นะ
ข้างหน้าเป็นสะพานปลานะครับ ไปดูกันว่ามีปลาไหม
หน้าสอนอ ใช่มันส่วนหน้าสอนมันไปตั้งหน้าสอนอเลยล่ะ แต่เขาว่า รถใหญ่อ่ะผมว่า
ไหนปลา ปลาอยู่ไหน มีแต่ตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวไปดูข้างใน เอาล่ะเจอปลาแล้วนะครับตัวใหญ่ด้วย นี่ อยู่ใกล้ๆเลย เดี๋ยวเดินไปดูในถ้ำน่าจะมีเยอะกว่านี้
แต่ทำไมมันไม่กินเนาะ อุ้ยดู
เดี๋ยวไปซื้ออาหารให้ปลานะครับ
ฟังอยู่กันไม่ได้ตั้งแต่ว่า
อาหารปลาเท่าไหร่ครับ20 บาทเหรอ
20 บาท
อันไหนอ่ะหรือว่าเหมือนกัน
อันถ้าอย่างนี้20 บาทค่ะปลาชอบกินจักจั่นนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
งั้นเอาจักจั่น
ไม่เอาค่ะใส่ หกอันนะก้อยเอาอันเดียวเหรอคะ
อ่า
กระป๋องละ20
แล้วอันเนี้ยครับ
อันนั้นก็20เหมือนกันปลาจะกินอย่างนี้นะคะ
อ๋อชอบแบบนี้มากกว่า
ค่ะ
ลุงค่ะก็ชอบที่องค์กำลังเกาะกันตอนนี้
เอาอันนี้ดีกว่า ป้าบอกว่าปลาชอบกินแบบนี้ ชอบกินจักจั่น
อ้าวตัวแล้วนั้นถามใบไม้ใช่ไหม
โอ้ย ดูดิครับ น้ำที่ไหลออกมาจากในถ้ำนะครับ แล้วปลามันก็มารุมอยู่เนี่ย โอ้น้ำใสมากเลยอะ นี่จักจั่นของโปรด โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ ทีนี้นะ จิ้งหรีดเอาหล่นไปตัวแล้ว จิ้งหรีดของชอบ ของชอบใช่ไหมจัดไป จัดไป เอาไปเลย ตัวโคตรใหญ่เลย ถ้าก็น้ำใสเลยนะดีน้ำใสเลยไม่เห็นปลาชัดอะ เยอะมาก พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องมีที่เที่ยวสวยๆ อีกเยอะแยะนะครับที่จะพาไปเที่ยวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปที่อื่นกันต่อละ